สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของฉัน วันนี้เจ๊สีอยากเล่านิทานกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะที่รักจ๋า วันนี้มีนิทาน โอ้ อาจจะตลก โอ้ ตลกบ้าง หรือไม่ตลกบ้างก็พิจารณาเอานะ นิทานมีอยู่ว่า ยายศรี ยายศรีนี่เป็นเสี่ยวกันกับยายสา สองคนนี้รักกันฮักแพงกันหลายขนาดนะคะ ส่วนเจ๊ศรีนั้นก็เป็นคนไม่ค่อยจะเต็มสักเท่าไหร่ เต็มแน่บ่พอแน่เกินแน่แต่ละมื้อแต่ละเดย์ก็แล้วแต่สภาพอากาศนะจ๊ะ วันนี้ยายศรี ช่วงเกี่ยวข้าวนี่นะ มันเป็นช่วงงมปลาค่อน ปลาค่อนคืออะไร ปลาค่อนก็คือปลาที่แบบน้ำกำลังจะแห้ง น้ำกำลังสิแห้งแล้วจะเอิ้นว่าปลาค่อน ช่วงนี้เป็นช่วงปลาค่อน ก็เลยจะชวนยายสาไปหาปลาค่อนสักหน่อย ระหว่างทางที่จะไปถึงแหล่งที่จะหาปลาค่อนนั้นก็คุยกันสวนเสเฮฮา เธอไปอันนี้ คุยผู้บ่าวในเฟซบุ๊กได้มาจักคนละยาย ถามกันนะ <laughs> ยายศรีกับยายสา โอ้ย ผู้นั้นก็หล่อ ผู้นี้ก็หล่อ โอ้ my god บอกว่าจะขนเงินขนทองให้ฉันและให้ฉันเนี่ยนะ ไปจ่ายค่าภาษีค่าธรรมเนียมที่สนามบินก่อน เดี๋ยวเขาจะขนเงินขนทองมาให้ <laughs> ยายสาว่า ยายศรีก็ว่า โอ้ย ของฉันคือกัน เป็นผู้บ่าวผิวสี หล่อล่ำแฮนซัมแมนมากๆ เลย ยายสาอย่าอิจฉาฉันเลย แต่ว่าอย่าไปพูดถึงเรื่องผู้บ่าว เราต้องสนใจเรื่องปากท้องกันก่อน ตอนนี้เฮาต้องไปหาปลาค่อนนะ ยายสาอย่าเพิ่งมโน อย่าเพิ่งมโนโพบ ก่อนจะเป็นหมาดำ โอ้ ไม่ใช่สิ ใช่ใช่ใช่ ก่อนจะเป็นหมาดำต้องกินข้าวให้อิ่มก่อน ระหว่างทางที่สองสาวนี่ได้คุยกันสวนเสเฮฮาแล้วก็ จอดก่อน ยายศรีว่า สา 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 ยาย จอดก่อน จอดก่อน เนี่ย ฉันเห็นกะปอม ฉันเห็นกะปอมเธอ ฉันเห็นกะปอมอยู่ข้างต้นไม้เนี่ย โอ้ย คิดจะกินก้อยกะปอมขึ้นมาทันที จอดก่อน จอดก่อน ไปเอิ้นหมาบักแดงมา หมาบักแดง หมาน่ะชื่อแดงนะจ๊ะ มันเป็นตัวผู้ก็เลยเอิ้นว่าบัก ก็เลยชื่อเป็นหมาบักแดง หมาบักแดง โอ้ย พาน พานให้หมาฉันนะเธอ พานแฮงว่าซั่น เออ เดี๋ยวให้บักแดงจัดการให้ ยุหมา หมาพาน หมาพาน โอ้ย ใส่ได้การได้งานขนาด ได้กะปอมมาหนึ่งตัว กะปอมก็กะปอมกาสันได สีเขียวสีส้ม เอ้ย งามคัก กะปอมกาก็ได้ ฉันว่านะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นยายศรีก็เลยอยากจะโชว์มายากลให้กับยายสา ยายสา ฉันไปร่ำเรียนวิชามาจากเฟซบุ๊ก ฉันสามารถกล่อมให้กะปอมนี่หลับได้เด้ยายสา ถ้าเบิ่ง ยายสาก็ โอ้ ศรี ทำไมเธอมีความสามารถมากขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวฉันจะรอดูว่าเธอจะกล่อมกะปอมยังไงให้มันหลับ <laughs> ยายศรีก็จับกะปอม หงายท้องขึ้น เสร็จแล้วยายศรีก็ลูบท้องกะปอมเด้อ ลูบแล้วก็ร้องเพลง ว่าซั่น กะปอมก็หลับ หงายท้องปางงาง หลับเสย ยายสาว่า โอ๊ย เธอก็มีมายากลยายศรี กะปอมคือหลับจังซี่ ว่าซั่น ยายศรีก็หัวเราะหยุมหยุมหยุม ยายศรีว่า อย่าไปอันนี้ เว้าเสียงดัง มันสิตื่น มันสิตกใจ ว่าซั่น เด้อ ฉันสิดีดนิ้วแล้วกะปอมมันสิตื่นเลยเด้อ บัดนี้ยายศรีก็ โอ้ ดีดนิ้ว กะปอมโพโง่เพเง่ขึ้นตื่น ยายศรีก็เลยนำเสนอ นำเสนอ เออ มันต้องผลัดเซลล์เด้ เออ ฉันสิขายวิชา ถ้าเธออยากเป็นลูกศิษย์ฉัน อยากได้วิชานี้ไปกล่อมสัตว์เลี้ยงของเธอให้นอนหลับฝันดีนะ เธอต้องจ่ายค่าครูมา แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่ง เพิ่นว่า ฉันนี่มีขี้กะปอมอยู่ในมือฉันนี่ มันเป็นยาวิเศษ บ่ต้องจ่ายค่าครูนะ แต่ว่าเธอต้องกินขี้กะปอมนี้ก่อน ถ้าเธอกินขี้กะปอมนี้ เธอจะได้วิชาไปแบบเต็มๆ ยายศรีบอกกันนี่ แม่ยายสา ยายสาว่า โอ้ย อยากได้ อยากได้ มา เอามา สิกินตอนนี้เลย อยากกล่อมสัตว์เลี้ยงให้นอนหลับ ว่าซั่น ยายศรีลาวก็เกิดไอเดีย บ่ได้ มันเป็นขี้กะปอมวิเศษ จะมากินกัน จะให้กันกินง่ายๆ ไม่ได้ ยายศรีคิด คิดสิอันนี้สิแกล้งหมู่แกล้งพวกนะ ล่อให้หมู่กินขี้กะปอม ว่าซั่นเถาะว่า <laughs> ทำเป็นลีลาบรรยายสรรพคุณว่าเป็นของวิเศษจั่งซั้นจั่งซี้ ยายสาก็แฮ่งจะอยากกิน โอ้ย ขอร้องอ้อนวอนเถอะยายศรี ส่งขี้กะปอมมา ฉันอยากจะกินมากเลย ตอนนี้ทำยังไง ยายสาก็ อ๋อ ในเมื่อเธอเป็นหมู่ฮักหมู่แพงเป็นเสี่ยวกันมาหลายปี ฉันจะยกให้เธอกินแบบฟรีๆ ไม่ต้องเสียค่าครูเลยทั้งนั้น แต่ว่าก่อนที่เธอจะกินเธอต้องยกมือสาธุก่อนนะ ยายสา ยายสาด้วยความที่อยากจะเรียนวิชา อยากเรียนวิชากล่อมสัตว์เลี้ยง ยายศรีก็ ยายสาบ่แม่นยายศรี โอ้ ยายสาก็ยกมือสาธุ ยื่นมือไป ได้ขี้กะปอมมากำงับ ยำกรวบกรวบ บัดนี้เป็นจั่งใด ฮากแตก ยายศรีตั๋วกู ยายศรีตั๋วกู หันมาอีกเทื่อหนึ่ง ยายศรีคอนกะตา แล่นปู๊น ตีนสิ้นปิววันแว่น <laughs> เออ หัวใส่กันเด้อพี่น้อง ขำช่วยกันนะจ๊ะที่รักจ๋า นิทานวันนี้ก็จบไปแล้วนะจ๊ะ โอ้ย ฉันสิลาออกจากวงการครีเอเตอร์แล้วล่ะ เฮ็ดคลิปอีหยังมาก็บ่มีไผเบิ่ง แต่ว่าคลิปนี้ฉันก็ลงไปทำหน้าที่นะ ใครดูจบก็สาธุอนุโมทนาบุญ ผู้ใดเบิ่งบ่จบก็ซอยกันหัวแต่ต้นคลิป โอเคบ่ สำหรับวันนี้เจ๊ศรีไปแล้วนะจ๊ะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าเมื่อไหร่ไม่รู้ เอ้ย แต่วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ